มาลูก ป๊าป้อนมา ป๊าป้อน กินเองไม่กินฮะ Big Mom เนี่ย เดี๋ยวใกล้หมดแล้วลูก ใกล้ ใกล้ความจริง มาช้อนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้ อาหารเม็ดนะเป็นรางวัล นะ อ่ะ Big Mom เอาไปแล้วเว้ยอิ่มแล้วล่ะฮะ อิ่มแล้วเหรอ